ค่ะพี่น้องมื้อนี้มากินตำหน่อไม้ใส่หมูยอ หมูยอกุลทิพย์ เดี๋ยวเรามากินนำกันนะคะ ค่ะพี่น้องมื้อนี้เรามาตำหน่อไม้ใส่หมูยอนะคะ หมูยออาอ้อยค่ะ หมูยอกุลทิพย์ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาตำหน่อไม้ใส่หมูยอนะคะ มื้อนี้อาอ้อยใส่พริก ห้าเม็ดค่ะพี่น้อง กระเทียมสามเม็ดนะคะ ใส่ตอนบักฮวงน้ำค่ะพี่น้อง มือปองแล้วนะ เดี๋ยวมันสิเด่นใจตานะคะ เฮ็ดหมูย่อค่ะพี่น้องก็เลยเอ๊ะ เฮ็ดอีหยังย่ำกันแล้ว ลองเอามาตำดู อ่าใส่มะเขือเทศนะคะ รสต้องออกแบบลักษณะเปรี้ยวหวานค่ะพี่น้อง มะเขือเทศแพงแพงเนี่ย ทุกเที่ยนี่เขาให้นี่ ซื้อสิบบาทนี่ไพ่เซ่พี่น้อง เดี๋ยวนี้อ้อยเนาะหนึ่งเพิ่นว่ามะเขือเทศแพงมาท่าน บักนาวบัดบ่แพงบัดทีนี้ เสร็จแล้วเราก็จะใส่มะนาวนะคะ รสตรงเปรี้ยวหวานค่ะบักนาวดีเจจัวมากนะคะ บักนาวบาน ตะน้ำหลายหลาย เอาไว้ล้างมือนิดนึงค่ะ แล้วเราก็จะใส่ ใส่ผงนัวกับพี่น้อง มักหน่อยแซ่บหน่อยมักหลายแซ่บหลายนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตามด้วยน้ำปลาร้าของเรานะคะ น้ำปลาร้าตำบักหุ่งค่ะพี่น้อง ให้มีน้ำนัวนัว นัวนัวค่ะพี่น้องนัวนัว นัวนัว พี่น้องนัวนัว นัวให้ มะเขือเทศมันนั่น เดี๋ยวเอาไว้ซิมมันก่อนแซ่บ เสร็จแล้วก็จะเอา เสียงมะฮุงเอาลงจากหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง พ่อนัวนัวนะคะ เสร็จแล้วอาอ้อยก็จะเอาหน่อไม้นี่ หน่อไม้นี่อาอ้อยจะทุบให้มันแตก มันค่อยเข้าน้ำเข้าเนื้อนะถ้าเราเป็นตอนจังซี่มัน ถ้าเราเฮ็ดเป็นตอนจังซี่มันสิบ่เข้าน้ำเข้าเนื้อพี่น้องเราทุบมันแน่ เสร็จแล้วก็หมูยอนะคะหมูยอลงไปค่ะ หมูยอลงไป แล้วเราก็นัวค่ะพี่น้องนัว ใส่ใบอันนี้ตำอันนี้ตำยัวลงจักหน่อยค่ะพี่น้องหลังจากนั้นเราค่อยเอามาโรยมันนะคะ เม็ดกระถินก็โรยใส่นิดนึงค่ะ เดี๋ยวเรามาโรยหนามันนะคะ เอาไว้ซิม ให้มันมีรสเปรี้ยวหวานค่ะ แซ่บพี่น้องเอ้ย เครื่องน่ะมันได้เลยพี่น้อง เอาไว้จัดสถานที่เอาไว้เทลงไปแล้ว ขยับนิดนึงนะคะ ยำถึงหมูยอแซ่บแซ่บ เพราะว่าหมูยอเฮานี่มันนัวค่ะพี่น้อง หมูยอเรามันนัวอร่อยนะคะ อือหือ ใบนี้ก็ลายแล้ว เดี๋ยวมากินกับ โรยด้วยเม็ดกระถินนะคะ ค่ะพี่น้อง อาอ้อยก็ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะเดี๋ยวเรามากินนำกัน ค่ะพี่น้องอาอ้อยก็ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ เดี๋ยวเรามากินนำกันนะคะ